สวัสดีครับยินดีต้อนรับแฟนๆเข้าสู่ช่อง YouTube ตี๊ฟ ตระกูลมวย Channel อยู่กับผมภาพและเสียงบรรยายโดยบางยามวยละหมาดคู่ที่สามของรายการศึกยูมวยรวมใจคนรักมวยครับ ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับที่เวทีมวยราชดำเนินถือว่า จัดน่าดูทุกคู่ครับในรายการโดยเฉพาะคู่นี้ครับ แฟนๆเชื่อว่าหลายคนนี่รอดูไม่ น้อยพอสมควรครับ เป็นการชกระหว่างรณชัย ต.รามอินทราครับหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์กางเกงสีแดงครับ ส่วนคู่ชกของเขาครับ โยธิน F.A.กรุ๊ป หรือว่าชื่อเดิมก็คือลูกเชสอสุริยันนำโชคครับคือชื่อเดิมของเขาหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์เท่ากันเป็นฝ่ายน้ำเงิน แต่ว่าน่าสนใจอย่างยิ่งครับกับคู่ที่สามของรายการศึก ยูมวยรวมใจคนรักมวยครับมาดูฟอร์มหลังของมุมแดงครับแพ้คมเพชรศิษย์สารวัตรเสือ แล้วก็ล่าสุดโชว์สวยครับเอาชนะเพชรรุ่งเรืองสจารุวรรณ ขณะที่โยธิน F.A.กรุ๊ปครับ ฟอร์มหลังนี่แพ้กับเซอร์ซอสวินามวยไทยในรูปแบบ มวย สามยกครับแล้วก็ล่าสุดเอาชนะสิงห์สมิงดำชออาจารย์บุญ ความได้เปรียบก่อนชกอยู่ที่เสมอน้ำเงินครับ บนเวทียกที่สองครับ มวยคนละสไตล์ชัดเจนครับ เอาในแข็งแกร่งแข็งแรงครับอยู่ที่โยธิน แข่งซ้ายจังหวะฉาบฉวยสวยงามรณชัยก็ดูไม่เป็นรอง มาดูว่าวันนี้ใครจะนำสไตล์การชกของตัวเองครับ คว้าชัยชนะลงจากเวทีครับมาติดตาม สายโมจิครับคือฉายาของรณชัย ชกจากตาลสุมอุบลราชธานี เข่า คำชะโนดครับคือฉายาของทางด้านโยธิน พยายามจะเดินเตะขาเจาะยางครับแล้วก็ถีบขวาเบรกไว้ครับทางด้านรณชัย ขยับจับในตั้งแขนไล่แขนเสียบเข่าซ้าย สามยกนี่รณชัยดูดีกว่าแน่นอนครับเพราะว่าสไตล์ตั้งรับจังหวะสอง ดูว่าสี่ห้าไปปลายเกมแล้วโยธินจะเกาะติดหรือไม่ครับ โอ้ เนี่ยรณชัยพยายามจะตั้งแขนไล่แขนว่าไม่ยอมให้โยธินเกาะถนัดนะครับ เกาะได้ก็ตีได้ลำเกาะไม่ได้ก็จบเหมือนกันครับทางด้านโยธิน ยกที่สองครับเดี๋ยวพักให้น้ำก่อนครับ ตามต่อกันบนที่ยกที่สามครับ บอลตัวยกที่สามความได้เปรียบอยู่ที่ใครต่อรองครับมาดูครับว่าสามยกต่อจากนี้ไปครับโยธินจะจับได้หรือไม่ครับหรือว่าจะเป็นทางด้านรณชัยครับที่ เอาแข้งซ้ายสกัดการเดินจับในของโยธินครับเหียบถีบขวาทำลายจังหวะครับจับในได้หรือเปล่าครับโยธินกระแทกหมัดหน้ารบกวนไว้ก่อนครับ รณชัยหมุนออกข้างระวางแข้งขวาครับฮุกขวาขึ้นมานี่ครับ ดินแดนของโยธินนะครับจับได้ก็อันตรายเหมือนกันครับทางด้านรณชัยโอ้เอาละครับ นอกกับในชัดเจนครับถีบขวาเบรกไว้ก่อนครับรณชัยขยับแข้งขวาไม่ถึงครับโดนถีบไว้ต่อยหมัดหนึ่งสอง ขยับแข้งขวามาติดบังแข้งซ้ายอีกทีก็ยังติดบัง ยัดเข่าขวามาต่อยหมัดนี่ศอกซ้ายกดแขนไล่แขนไว้ตีได้ไหมครับเสียบเข่าขวามาแข้งซ้ายรณชัยพอได้ครับจังหวะนี้ทีเบรกไว้ก่อน พยายามจะเดินจับในแล้วครับทางด้านโยธิน โด่งดังมาจากเพลงเข้าแล้วครับ ถ้าไม่จับในก็ไม่รู้จะชนะลูกไหนครับโยธิน ขณะที่รณชัยครับอาศัยจังหวะฉาบฉวยสวยงามครับแต่วางแข้งขวาทีแข้งซ้ายทีแล้วก็หมุนไปรอบๆครับศอกซ้ายมาพอได้จังหวะนี้ ไล่แขนดึงเสียบโอ้ยกระตุกมาแล้วก็เติมเข่าขวาอัดเข้าไปครับ แต่ว่ายังทำได้ไม่ต่อเนื่องครับทำได้ดีแต่ว่าต้องต่อเนื่องกว่านี้อีกนิดนะครับทางด้านโยธิน เครื่องยังไม่ค่อยร้อนครับจังหวะกลางยกที่สามแข้งซ้ายติดบัง จับในยัดเข่าซ้ายไล่แขนไว้ครับ เสียบเข่าซ้ายมาดันระวางแข้งซ้ายครับ ขยับพยายามจะเล่นวงนอกครับทางด้านรณชัยแข้งขวาพอได้ จังหวะนี้ลื่นไปหน่อยครับแม่ดูเหมือนว่าจะพื้นกลางผ้าใบนี่อาจจะลื่นสีแล้วครับ นี่ศอกขวาฟันเข้าไปได้ทุกจังหวะจริงๆครับศอกของโยธิน กดแขนไล่แขนไว้ครับศอกขวาเสียบเข่าซ้ายศอกขวาโอ้ โอ้โหฟันเพลินไปหน่อยครับทางโยธินเจอคืนบ้างครับโอ้โหถึงกับสะดุ้งเหมือนกันครับเอาแล้วครับมีตำนี่แหละครับมี เลือดเปลี่ยนสีแล้วครับทางด้านโยธินโอ้โหฟันเขาได้ครับแต่ว่าตัวเองนี่มีตำนี่แล้วครับที่ หางคิ้วด้านขวาครับ นี่เด้งเข่าซ้ายศอกซ้ายฟันเข้าไป รณชัยพยายามจะถีบเบรกไว้ก่อนครับ ขยับวางแข้งซ้าย จับในได้ไล่แขนไว้ครับตีได้ไหมเด้งเข่าขวามา จังหวะนี้ครับโอ้โห เหงื่อเปลี่ยนสีแล้วหางคิ้วด้านขวาของโยธินหมดยกที่สามครับโอ้โห ตามต่อเกมบนที่ยกที่สี่ครับต้องบอกว่าสนุกจริงๆครับคู่นี้ครับปล่อยตัวยกที่สี่ความได้เปรียบอยู่ที่มุมแดงครับได้เปรียบอยู่ห้าต่อสี่ครับเพราะว่าช่วงกลางยกที่แล้วนี่โยธินนี่ไปโดนศอกแตกครับ มีเหงื่อเปลี่ยนสีออกมาครับมาดูครับว่า ยกสี่ดินแดนเวลาของมวยเข่าจะทำการดีมากน้อยแค่ไหนครับโยธิน นี่ครับดักแทงขวาครับไม่แลกไม่ปะทะครับโอ้ จังหวะนี้ครับโอ้โห นี่ครับไม่แลกไม่ปะทะครับทางด้านรณชัยกินเหลี่ยมกินทรงไปเรื่อยครับนี่ครับ โอ้จุดเปลี่ยนของเกมอยู่ที่จังหวะศอก ซ้ายของรณชัยจังหวะนั้นครับ แต่ ขึ้นคอได้นะขยมเด้งเข่าซ้ายมายังพอมีเวลาเด้งเข่าซ้ายอัดเข้าไป หนีได้ไหมครับขยมขยมเสียบเข่าซ้ายยัดเข่าซ้ายขึ้นมา เริ่มจับได้บ้างครับทางด้านโยธินเสียงเชียร์นี่ดังกระหึ่มครับจังหวะตีในของโยธินครับ เกี่ยวล่างแข้งซ้ายศอกซ้ายฟันเข้าไป ไล่แขนกดแขนครับขยับยัดเข่าซ้ายโอ้โห ยัดเข่าซ้ายแล้วก็ตั้งกำแพงคาไว้เลยครับทางด้านรณชัย โอ้โหนี่ครับจุดเปลี่ยนเกมน่าจะมาจากที่จังหวะศอก ของทางด้านรณชัยจังหวะนั้นครับโอ้ฟันเพลินไปหน่อยครับโยธินโดนสวนทีเดียวตัวเองแตกเละครับโอ้โห แต่ว่ายังพอมีเวลาครับเข่าในของโยธินยัง บรรยากาศยังรอเชียร์เขาอยู่ครับ นี่แข้งขวา จับในได้ ดึงกระตุกแล้วก็ถีบเบรกไว้ครับวิ่งเข้าซ้ายครับทางด้านโยธิน แข้งซ้ายเตะแล้วพับคาไว้ครับรณชัยพยายามขยมล่างเด้งเข่าซ้ายครับขยมเด้งเข่าขวาอัดเข้ามาเริ่มแรงขึ้นมาครับห้าสิบวิสุดท้ายของยกที่สี่ขยับโยกเข้าไปครับโยนแข้งขวาเตะแล้วพับคาไว้คนละที ขยับ แข้งซ้ายแข้งซ้ายเอาละครับ ได้ลุ้นเหมือนกันครับโยธินเริ่มแรงขึ้นมาครับขยับขยับไม่ได้ครับจังหวะนี้ตั้งใหม่ครับแข้งซ้ายติดบัง แข้งซ้ายก็ยังติดบังครับ ถีบซ้ายไว้อีกที เสียบเข่าซ้ายโอ้โหโคตรมันครับ นี่แข้งซ้ายของรณชัยยังทำงานได้ดีอยู่ครับ นี่ซ้าย นอกกับในชัดเจนครับ จังหวะนี้ใครจะได้แข้งขวาหมดยกที่สี่ครับโอ้โหเดี๋ยวลุ้นกันยกสุดท้ายครับสามที่เหลือนี่บีบหัวใจเหลือเกินครับ ตามต่อบนเวทียกที่ห้ายกสุดท้ายครับปล่อยตัวยกสุดท้ายความได้เปรียบข้ามมาอยู่ที่มุมน้ำเงินครับโยธินได้เปรียบอยู่เจ็ดต่อสี่ นี่ครับต่างฝ่ายต่างมั่นใจครับแข้งซ้าย นี่ครับ ต่างฝ่ายต่างมั่นใจครับต่างฝ่ายต่างรอครับ ยกสุดท้ายนี่แทบจะไม่ได้ทำอะไรกัน ต่างฝ่าย ต่างฝ่ายต่างมั่นใจครับโอ้โห มั่นใจในผลงานทั้งคู่ครับทั้ง ทั้งโยธินเองก็ มั่นใจครับว่าสี่ยกนี่เดินมา เยอะพอสมควรครับขณะที่รณชัยเองก็มองว่าตั้งรับได้เหนียวแน่นครับอยู่ที่กรรมการครับว่าจะชอบแบบไหน แฟนๆดูว่าใครสมควรชนะก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้ครับ นี่ครับครึ่งยกครับ ต่างฝ่ายต่างมั่นใจ ถ้าลูกแข็งแกร่งแข็งแรงก็ดูโยธินครับมีความพยายามครับส่วน รณชัยนี่ก็มองว่า ตามความคิดส่วนตัวผมมองว่า ตั้งรับจับทางได้ลูกจะแจ้งชัดเจนครับแล้วก็จุดเปลี่ยนของเกมน่าจะอยู่ที่ศอกครับที่ทำให้รณชัยมั่นใจครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่กรรมการครับแต่ว่าผมมองว่าคู่นี้น่าจะเสมอกันครับ น่าจะเสมอกันครับถ้ามองต่างก็ต้องขออภัยด้วยครับ บรรยากาศ และก็ความรู้สึกผมในเวทีครับบวกกับบรรยากาศในเวทีผมมองว่าคู่นี้น่าจะเสมอกัน ยืนคนละฝั่งเวทีครับ สิบวิสุดท้ายของยกที่ห้า ร้อยอึดใจเดียวครับบีบหัวใจของทั้งสองมุมเหลือเกินครับ หมดยกสุดท้ายครับและดูนี่คือภาพที่สวยงามของกีฬามวยไทยครับ ตรงนี้ครับมันยิ่งใหญ่เหนือคำว่าชัยชนะเดี๋ยวเราดูการชูมืออย่างเป็นทางการครับ กรรมการรวบรวมใบคะแนนใบที่สองครับแล้วดูครับใบสุดท้ายจะไปที่ไหนครับ หันไปทางไหนครับเสมอหรือว่า โอ้โหแดงครับโอ้โห รณชัย ต.รามอินทราครับเฉือนคะแนนโยธิน F.A. กรุ๊ปไปแบบสุดมัน
ผลการแข่งขันนักมวยฝ่ายแดง รณชัย ต.รามอินทราเป็นฝ่าย